สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกับ Teacher จอยเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรื่องที่เรียนในวันนี้ก็คือ ปัจจัยทางสังคมที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของชุมชนนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถระบุปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนได้ อ้าว นักเรียนตอบ teacher ได้ไหมคะ ช่วยกันตอบหน่อยได้ไหม เพราะเหตุใดความเชื่อของคนในชุมชนจึงมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมชุมชน ใครตอบ teacher ได้บ้าง มีไหมคะ อ้าว มาดูกันนะคะ ก็คือคนในชุมชนที่มีความผูกพันกับศาสนาและความเชื่อเป็นอย่างมาก โดยความเชื่อของแต่ละชุมชนจะทำให้คนในชุมชนมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน และสร้างวัฒนธรรมชุมชนขึ้นมาร่วมกันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ในเมื่ออคลิปที่แล้วที่เราเรียนไปใช่ไหมคะ เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องปัจจัยทางสังคมกันนะคะ มาดู ปัจจัยทางสังคมนะคะ หนึ่งก็คือเกี่ยวกับศาสนาและความเชื่อนะคะ คนในชุมชนในประเทศไทยจะมีความผูกพันกับศาสนาเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นศาสนาจึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมด้านต่างๆ ค่ะ นักเรียนเรามาดูตัวอย่างกันนะลูก อ้าว อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นในชุมชนที่นับถือพระพุทธศาสนา วิถีชีวิตของคนในชุมชนจะยึดหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ก็จะมีการสร้างสรรค์ศิลปะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา อย่างเช่น โบสถ์ วิหาร เจดีย์ พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็มีประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่จัดเป็นประจำ อย่างเช่น ประเพณีการบวช ประเพณีการถวายเทียนพรรษา ประเพณีทอดกฐินนะคะ ประเพณีเทศมหาชาตินะคะ สิ่งนี้คือปัจจัยทางสังคมนะคะ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าปัจจัยทางสังคมและก็ปัจจัยทางภูมิศาสตร์เนี่ยซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรลูก เกี่ยวกับของแต่ละภาคใช่ไหมคะ ภูมิศาสตร์ ใช่ไหมลูก ที่ teacher สอนไปในในในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับการทำขวัญข้าว การลงแขกเกี่ยวข้าว ใช่ไหมคะ เพราะว่าปัจจัยทางด้านนั้นก็เกี่ยวกับเป็นภูมิศาสตร์นะคะ อยู่ที่ลักษณะ นะคะของแต่ละภาค ถึงจะมีกิจกรรมนั้นๆนะคะ แต่ปัจจัยทางสังคมเนี่ยคือเป็นที่ยึดถือแล้วก็ปฏิบัตินะคะ สืบทอดกันมานะ ค่ะ ความเชื่อบางอย่างก็เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมนะคะ ในชุมชนได้เช่นกันนะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นความเชื่อว่าธรรมชาติมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอยู่นะคะทำให้เกิดพิธีกรรม เพื่อให้สิ่งนั้นช่วยเหลือตน อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นพิธีแห่บั้งไฟเพื่อขอฝน ให้ตก ความเชื่อเรื่องโลกหน้าทำให้คนในชุมชนสร้างบุญกุศลเพื่อที่จะมีความสุขเมื่อเกิดไปเกิดใหม่ นะคะ อันนี้คือความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือการทำดีได้ดี นะคะ อย่างเช่นการไปตักบาตรทำบุญ ใช่ไหมคะ ความเชื่อของเรา เราทำบุญช่วยเหลือคน เกิดไปชาติหน้า เราจะได้สุขสบาย อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะลูก เกี่ยวกับการแห่บั้งไฟพญานาคใช่ไหมคะ มีความเชื่อว่าถ้าเราจุดบั้งไฟแล้วนะคะทำไมคะลูก ทำให้ฝน ตกนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมแต่ละท้องถิ่นเท่านั้นนะคะ จะอยู่ในภาคไหนลูกคะ ภาคอีสานนะคะ เพราะว่าภาคอีสานจะเป็นมีภูมิประเทศที่แห้งแล้งนะคะ ฝนจะตกต้องไม่ไม่ตรงตามฤดูกาลนะคะ ก็เลยมีพิธีกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะคะ คือพิธีแห่นางแมวนะคะ ของภาคอีสาน นี่คือความเชื่อนะคะของชุมชนนะคะ และเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา ต่อไปนะคะก็จะเป็นอย่างเช่นการรับวัฒนธรรมอื่น เกิดจากคนอื่นนำวัฒนธรรมนั้นมาเผยแพร่นะคะ คนในชุมชนไปพบเห็นแล้วนำมาใช้ หรือเอาอย่างนะคะที่ปรากฏในสื่อมวลชนอย่างเช่นภาษา อาหารเทคโนโลยี ภาษาอย่างอะไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนชอบเหมือน teacher หรือเปล่าที่ชอบชอบกินซูชิ ชอบกินแซลมอน อ่า วัฒนธรรมไทยนี้ถ้าวัฒนธรรมนี้เป็นของประเทศไทยหรือเปล่าลูก ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นของประเทศอะไรคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ของประเทศญี่ปุ่น แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยมาก ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาอะไรอีกคะลูก อย่างเช่น สเต็ก ใช่ไหมคะ นักเรียนชอบกินหรือเปล่า ข้าวผัดอเมริกัน พิซซ่า อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ อ่า เป็นอาหารของประเทศไทยใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นของประเทศอื่น วัฒนธรรมอื่น แต่ว่า มีคนเอามาขาย หรือว่ามีคนเอามาเผยแพร่ให้กับเราได้กินกันนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับอาหารนะ เทคโนโลยีก็เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น iPad iPhone คอมพิวเตอร์นะคะ เกี่ยวกับ อะไรอีกลูกภาษา เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เรารับวัฒนธรรมจากที่อื่นมานะคะ เดี๋ยวนักเรียน อยู่ป สี่ นักเรียนก็จะได้รับข้อมูลที่เพิ่มมากกว่านี้นะคะ เอาละค่ะ teacher ได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องปัจจัยทางภูมิศาสตร์ในชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็ปัจจัยทางสังคมในชั่วโมงนี้ teacher จะให้นักเรียนจับกลุ่มปัจจัยต่างๆนะคะ เขียนตัวเลขลงไปในช่องสีม่วงก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคม นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยพิธีทำขวัญข้าว นักเรียนว่าอยู่ในปัจจัยไหนคะลูก ระหว่างปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคม นักเรียนคิดว่า อยู่ในปัจจัยใด อ่าพิธีทำขวัญข้าวนะคะ จะอยู่ในปัจจัยทางภูมิศาสตร์ นักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งลงไป นะคะ ต่อไป ประเพณีทอดกฐิน นักเรียนลองคิดดูว่าประเพประเพณีเนี้ยประเพณีทอดกฐินเนี่ยเขาทำกัน ทุกภาคใช่ไหม ใช่ไหมคะ ทำกันบ่อยทำกันทุกที่ ก็เหมือนกับว่าเป็นประเพณีที่ทำมาตลอดและสืบทอดกันมา จะเป็นปัจจัยทางสังคมนะคะ นักเรียนก็เขียนเลขสองตรงนี้ อ่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ teacher ทำตัวอย่างให้นักเรียนดูสองข้อแล้วนะ เอาละค่ะ teacher ให้ทำให้แค่สองข้อพอ ที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะคะ และส่งมาในไลน์ส่วนตัว teacher เท่านั้น แล้ว teacher จะตรวจให้คะแนนนะคะ เป็นอันว่านักเรียนเข้าใจนะลูก ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ให้ไลน์ถามส่วนตัวได้เลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ